โยมไปบอกให้คนทั่วไปนั่งสมาธิแป๊บเดียวก็รำคาญแล้วจะเอาอะไรมาจิตให้นิ่งเนิ่งอะไรใช่ไหมเขาไม่เห็นความสำคัญไม่เห็นประโยชน์
พระอาจารย์พูดถึงตัว วิชาและจรณะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ได้พูดถึงว่าที่บอกว่าพอเขาได้ฟังปฏิจจะ
อืม อืม
เข้าใจแล้วเขาก็จะเห็นว่าพวกจุตูปปาตญาณพวกอิทธิปฏิหารอะไร
อืม
ก็ไม่มีประโยชน์ ทีนี้มาพูดถึงตัววิชาและจรณะ
อืม
เราแบ่งจากจรณะก็ตั้งแต่ มีศีล
อืม
อันเป็นอริยะจนกระทั่งถึงฌานที่สี่
ใช่
วิชาก็นับตั้งแต่ฌานที่สี่ ขึ้นไป
ใช่ที่จิตน้อมไปเพื่อ
ครับที่จิตน้อมไป
ใช่
เวลาจิตน้อมไปเนี่ยจะน้อมไปตั้งแต่ อิทธิปฏิหารอาเทศนาปฏิหารแล้วก็จุตูปปาตญาณแล้วก็
อืม ปุเพนิวาสานุสติญาณ
ปุเพแล้วก็จุตูแล้วก็ไปอาสวะ
สารพัดอืม
ครับ ผมสงสัยคำถามก็คือว่า เนื่องจากว่าตัว อิทธิปฏิหารหรือว่าอาเทศนาหรือว่า ปุเพหรือว่าจุตูเหล่านี้
อืม
ยังเป็นของ
ปุถุชนอยู่
ปุถุชนอยู่ทำไมถึงต้องจัดอยู่ในวิชาครับพระอาจารย์
ก็เป็นธรรมอันยิ่งยวดของมนุษย์ที่มนุษย์ทั่วๆไปเขาทำกันไม่ได้ มนุษย์ทั่วไปทำไม่ได้นะ นี่ก็เป็นธรรมอันยิ่งยวด